3 สิ่งที่ Tesla ไม่ได้บอกแต่ใหม่เจอมากับตัว ระบบช่วยขับของเขาใช้งานจริงก็กระตุกอยู่เหมือนกันนะคะ อย่างเนี้ยใหม่ใช้ cruise control อยู่เขาก็จะกะระยะตามคันหน้านะคะ ถ้าคันหน้าเบรกจึกๆหน่อยหรือว่าถนนรถติดๆหน่อยขับไปเบรกไปขับไปเบรกไปกระตุกหัวทิ่มอยู่เหมือนกัน จอควบคุมของเขาเท่จริงนะคะ แต่ใช้งานจริงก็แอบลำบาก เวลาจะปรับแอร์อย่างเงี้ยก็ต้องคอยมานั่งมอง อันนี้ปรับได้แต่อุณหภูมิ อยากปรับความแรงก็ต้องกดเข้าไปก่อน ซึ่งบางทีอะใหม่ว่าพอเป็นแบบ manual หมุนๆเองอะง่ายกว่าเยอะเลยค่ะใหม่ซื้อ Tesla Model 3 Long Range มานะคะเพราะคิดว่าเขาจะขับได้ยาวไม่ต้องมานั่งกังวลระหว่าง week ว่าจะต้องหาชาร์จ แต่เอาเข้าจริงก็ทำไม่ได้ค่ะทุกคน ระหว่าง week ก็จะเหลือแบบ 40-50%แหละก็ต้องเริ่มเอาและจะไปชาร์จที่ไหนดีไหนใครบอกว่าขับได้ 600 โลขับจริงไม่ถึงนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรแล้วก็ความเร็วที่เราขับด้วยค่ะ แต่โดยรวมสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็ยังเป็นรถที่ขับสบาย นุ่มแล้วก็แรงอยู่เหมือนเดิมแล้วรวมๆเนี่ยก็ยังรักแล้วก็ชอบอยู่ค่ะ แล้วถ้ามีเพื่อนใหม่มาถามว่าใหม่แนะนำให้ซื้อรุ่นนี้ไหมก็แนะนำนะ